Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ติดตามสิ่งไหน เราจะเป็นเหมือนสิ่งนั้น เยเรมีย์บทที่2ข้อที่5พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า บรรพบุรุษของเจ้าพบความผิดอะไรในเราเล่า เขาจึงห่างเหินจากเรา และไปติดตามสิ่งไร้ค่า และได้กลายเป็นสิ่งไร้ค่า พระเจ้าทรงใช้เยเรมีย์เผยพระวจนะเพื่อเตือนชนชาติอิสราเอลที่ได้หลงเจิ่นไปจากพระเจ้าผู้ทรงนำบรรพบุรุษของพวกเขาผ่านทะเลแดง ยึดครองดินแดนคานาอันและสร้างประเทศจนเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ บัดนี้พวกเขาได้ละทิ้งพระเจ้าของเขา หันไปติดตามสิ่งที่ไร้ค่า ไม่ว่าจะเป็นพระต่างชาติ รูปเคารพ ความมั่งคั่ง จึงทำให้พวกเขากลายเป็นเหมือนสิ่งเหล่านั้น ในสายพระเนตรของพระเจ้าคือไร้ค่า จนพระเจ้าต้องปล่อยพวกเขาถูกทำลายและเป็นทาสบาบิโลน เราเป็นชนชาติของพระเจ้าโดยองค์พระเยซูคริสต์ หากเราติดตามสิ่งใด เราจะเป็นเหมือนสิ่งนั้น หากเราติดตามพระแห่งเงินตราและสิ่งของ เราจะเป็นเหมือนสิ่งเหล่านั้น คือไร้ค่าสำหรับพระเจ้า ผู้เชื่อมากมายเริ่มต้นจากการติดตามพระเจ้าด้วยความเชื่อ ความรัก แต่เมื่อเขามีพระพร มั่งคั่ง กินดีอยู่ดี สำเร็จ มีชื่อเสียงใหญ่โต มีพันธกิจมากมาย หลายคนได้ห่างเหิน หลงลืม จนปฏิเสธพระเจ้า ทำให้ชีวิตของเขาที่แสวงหาสิ่งชั่วคราว เสื่อมสูญ และไร้ค่า กลายเป็นชีวิตที่ไร้ค่าสำหรับพระเจ้าไปเรื่อยๆ วันนี้เราต้องจ้องมองที่พระเจ้าผู้ทรงมีค่าที่สุด มากกว่าสิ่งอื่น ติดตามพระองค์ไป แล้วชีวิตของเราจะมีค่ามากยิ่งขึ้น ทั้งในสายพระเนตรของพระเจ้าและของผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ